มามาเริ่ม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 ไปแล้วพี่สวยสวยพี่สวยสวยพี่สวยสวยมากเออเออเออ
โอ้โหแปลก
วงแตกแล้วเลยขอแบบโหดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยัง stream อยู่ครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดีครับ วันนี้ทั้งเกียนทั้งหานะครับวันนี้
ชีวิตของข้า ห้าเปอร์เซ็นต์คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ
โอ้โหโอ้โห
โมฮะ
ถึงกับโดดเลย ดึงเบลเลย
เออ
ดูไปเดี๋ยวพี่ได้เลย
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
โอ้ดึงถือ เอ้า คือยังข้างล่างถือเลย
เนาะกูโดดใส่อยู่ดีแม่ง
ได้เวลาเก็บข้อมูล
ข้างล่างแถบถือมันคือ ไม่เด็ดแต่เต็ม
ชีวิตข้างถนนไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
ซื้อวิ่งมาเลย
บนตึงจัด บนสามบนสามบนสาม
แป๊ะ
นี่คือจุดดีเลย ยกหล่อเลย บนสามบนสามเมียดขอเติมหน่อยครับ
ช่วยดู อิกกี้
ขอมากันประจำสิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
จ้ากันคุณจ้า
An enemy has been defeated.
โอ้ ยคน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  เดือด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 สวยพี่สวยสวยพี่สวยจัดมันเลย
ดีมาก
Double kill.
จัดมันเลยจัดมันเลยสวยสวย สวย
Triple kill.
พระรามแปด ไอ้ป้อมฟรีเลย
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ มาที่เขตของข้าสิ เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง
โคตรหอดีมากแบบโหเลยรถสองแถว
ก่อนเลย เอ้
วันนี้มันเอามังกรอยู่หัน
ย ป้อมป้อมมันบ่ทันอันนี้ว่าจ้ะ
พี่เยอะๆแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่ทันแล้ว
เดี๋ยวถอยมาถอยก่อน เบ
เด็กเลยก็เบียงเลยเลย
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
ยังเกรียนเลย ที่หน่อยใส่วัสดุปืนบอกว่า
ปิดไม่ไว้เลยแต่นี่ไม่ได้เปิดไปที่นี้
บอก
ชีวิตข้างถนน แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ว่าให้ ดู
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
เออจัดมาเลยจัดมาเลยจัดมาเลยเออเออเออ
ดึงมาดิดึงมาดิดึงมาดึงมา
ไปเลย
Enemy has been defeated. Bloodbath.
เหรอ
โอ้ยไม่ได้เห็นหยังเลยว่าตายว่าเอ้ย
นี่มาอย่าง
ตายบ่
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้า
Your team has destroyed a tower.
เจรจาเอง
มาตั้งเลย
เดี๋ยว สามเดี๋ยวให้เม็ดไปก่อนสอง ไปแล้วลูกพี่ไปเลยแบบนี้สวยดิแบบนี้สวยดิสวยดิสวยดิ ล้างเลยล้างเลยล้างเลย
ไม่ได้ออกหาเลยไม่ได้ออกหาเลยโอ้ยตำกินยินก่อน
ล้างเลยล้างเลยโอ้ โอเมียนเกือบเสียลูกนะเมื่อกี้นะโอเมียนนะ
ไม่ใช่เขตของข้าสิ
ไอ้ปลาบ่ไอ้
เออ
และข้าจะปกป้องเจ้าเอง
ปลาบ่ ใส่ล่ะ
ไปแล้วโอ้เมื่อกี้เขามาตำหินหัวโอเมียนเลยเมื่อกี้นี่
โอ้ยห่วง
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
ไปไปเจ้าเขาเขามีมากลางหน่อย
ตัวเดือดได้เลย
Ultimate.
ชีวิต
An enemy has been defeated.
สายนั่นสายนั่น
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ไอ้
เออใช่ไม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ดีแล้ว ลูกค้าอยู่ก็ดีนะ
Your team has destroyed a tower.
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
แค่แค่แค่ดีแค่ดี สั่งฟอร์มยิ่งเลยเนี่ยเออมาแล้วมาแล้วร่วมตัวกันแล้ว เขาตัวปอมเดี๋ยวไปไปไป
Your team has destroyed a tower.
ห้าห้าเปอร์เซ็นต์คือโชคช่วย
เพราะ
ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ
เดี๋ยวบ่
สาม
ก็ก็ตัวแรงเที่ยงอะไรมันจะบ่ต่ำบ่
กลางว่ะโอ้บ่มีล่าง
รวมตัว
อืม
เดี๋ยวเอามาก่อนแล้วกันนะ
ชีวิต
skill item cooldown อยู่
ไม่ใช่เรื่องง่าย
Dragon has been ไม่อยากจะเชื่อ
ชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ
ตัวมันสิอยู่ไสตัว เอ๊ะแกอยู่หันอยากให้มุ้ยหัวก็ตัวหาอยู่ไกลเฮานี่
นั่นเอง เออเป็นหมอ
เอาแล้วเอาแล้วมามาเอาแล้วแล้วแล้วไปแล้วพี่สวยสวยพี่สวยสวยพี่สวยสวยมากเออเออเออ
Dominating.
แล้วโอมเปีย
Double kill.
โอ้แปลกแล้วเลย
ได้เวลาเก็บข้อมูล
เออเออเออ
Ultimate.
Nice assisting. Nice assist.
โอ้อย่างอ่ะ ใจหนอนปุ่มเปิดได้ภาพเลยอ๋อ
หามอยู่จุ่มกัน
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมัน แต่ว่าเลย
ถือว่าเตะนะเตะนะถือ
โอ้โหบุกหลายนะแก๊กตายโดนหมดไป ถอยก่อนถอยก่อน ขาเปียว ที่หาดีจะเกิดโอ้ทางล่างก็ถือขยมเลย
โอ้ให้จะเตะแม่ไปอันคืนนี้บอก
ทีวะ
Ultimate. Shut down.
ไปเลยกัน
โดนโดนโดน ไป
ไปไหน
บัฟฟ้าศัตรู
ไปไปไป
ยังไม่ And Slayer.
ไปไปไปกับบอลนี่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลัดจานลัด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 น้ำบุญลัดน้ำบุญลัดน้ำบุญลัด
ลัดแล้วลัดแล้วแล้ว โอ้ย
อะไร
Onslaught. Shut
ขอ
เอาเอโซ่ไปตาย
down.
ด้วยใจเย็นๆ
อยู่เดี๋ยว
เราชนะได้นะ
ได้เวลาเก็บข้อมูล
เอาเขาป่าป่าเขามาหน้าเดี๋ยว ไปขยี้เลย
อย่าทำค่อย
เอาวัน โอ้โอเมียนบ่เอาโอเมียนบ่ดองบ่
เอา นี่อันตีบ่
มี
ไป
ไปเลย
เอา
ไปเลยลูก เออเออ มึงบอกเลยโอ้โอ้ โอ้
Enemy has been defeated.
ตีมารอดเลย กลับตัวมาทันเลยโอ้กลางกลางกลางเดือดเลยกลาง
แจ็คงงเลย
ชีวิตข้างถนนไม่ใช่เรื่องง่าย
เดือดเลยเดือดเลย
แจ็คยืนชมผลงานที่ละ
อะไรแบบนี่ด่างนี่น้อง ไปเอาก่อนมากล้องมา
เอาอย่าง
บีบีบี
รวมตัว
บ้างให้ดู
มาอยู่อีจานพาคุยบ้า
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
มีแล้วมีแล้วเดี๋ยว
ออกมาบ่
ขำโทรนะปุ๊บเขาจะกวนตีนเลย
เออ
สู้กำลังเอา
โอ้มันขึ้นไปบนไปได้เลย ไปเลยบ่ ไป
หอดวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเยอะไอ้วะเยอะวะ
เขาซอยนี่เขาซอยนี่
ได้เลย
โอ้อยู่ตรงนี้
An enemy has been defeated.
โอ้ยไปไปดูพี่ได้พี่
ก็มีจุดจบเหมือนกัน
ดักก่อนดักก่อน
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
ไหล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 
Your team has destroyed a tower.
พวกแกนี่ไม่ไหวเลยนะ
Bloodbath.
เดี๋ยวไปออกโฟดิบสูตร
เก่าวิอีกเก่าวิอู้ยเอลโซเอลโซขึ้นไป
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กลางบ่กลางบ่
ตั้งตั้งหาวิ
มาแล้วมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
นี่เรียบ ตั้งตั้งตั้ง
ตั้งแล้วมาแล้วไปเลยเด็กดีเออ
An ally has been defeated.
เออ เออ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 
แกนี่ไม่ไหว
โหดโหด
Double kill.
เดี๋ยวโอ้โหเบิร์ดตีเลย เยี่ยม
Triple kill.
สุดจัดสุดจัดบอกเลยเซตนี้สุดจัดบอกเลย นัวเลย
ไป ไป ไปจ้า
โอ้โห ยัน
Victory.
เรียนกันสองคนตกกดเกียนไปเติมก็อย่างเดียวเลย เอ็ม วี พี เป็นใครไม่ได้ ป้อมเคลื่อนที่เท่านั้น อย่างโหด
แค่ลีกับแบบโอ้ยบ่ขืนนั่นนี่เทีย
ปาดแปดศูนย์ครับเบิ้งไอเทม
เมียดกับ
ยิงรัวๆเลยครับ ทางเขาออกเลยสู่บ่ได้